เขายังไม่บอกเลยเนาะ
เอาน้องมิ่งกินเผ็ดเนาะ มันจังสีสันมันจังเลิศนะ มื้อเช้านี้ FC เฮามาเขาไประยอง เขาว่าแม่ปลาร้าแม่แซ่บหลายว่าซั่น เจ้าแม่สิเป็นลมมื้อเช้านี้ เหี่ยแตกเหี่ยแตน
เป็นลมเพราะว่ากินทุเรียนไง
<laughs> อย่าเว้า
กินไม่แบ่งคนอื่นนี่แหละ
แบ่งมันเหลืออยู่นะเก่ง
กินคนเดียวกินเยอะไงก็เลย
อ่ะแม่ก็กินกับข้าวนะแม่แซ่บเนาะ
ก็เลยเวียนหัว
มื้อเช้าแม่หมู หมู เหี่ยแตกเหี่ยแตน มันก็แซ่บเนาะ ของราคาแพงเนาะมันก็แซ่บเนาะ บักนาวมันหน่วยหน่อยโพดไม่ไหวอ่ะ มันไม่สะดวกกับแม่เลย
ต้องมีที่คั้นแล้วแหละ ที่คั้นเหมือนอะไรนะเหมือนน้ำปั่นอะ
ปลาแดกก็จะหมดแล้ว อ่ะ
อะไรบอกหุ้งเหมือติ
มักมัด เฮ้ยทานหุ้งจะข้าวก่อน เออ มื้อนี้ตำมะฮุ่งออกดีบ่ขนาดเลย ต้องฝานก่อนนะยะ
รวดเร็ว ใครเป็นคนคิดตำบักหุ่งเนาะ
ฮะ
ใครเป็นคนคิดที่เอามะละกอมา
เนาะคืองึดอยู่เด้เก่ง งึดอยู่เด้แบบว่าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นคือจังฮู้จักว่าเอาอันนี้อันนั้นมาประกอบกันแล้วมันเป็นอาหารจังซี่แหมจุดเริ่มต้นแหมเอาแม่ก็คิดอยู่เด้หาลางเที่ยเอ๊ะ
มะเขือเทศใส่อะไรใส่อย่างเงี้ยเนาะ
เออ เอาอันนี้มาใส่อันนั้นเอาอันนั้นมาใส่เป็นอาหารแม่เก่ง
ใช่
ถ้าคนคิดอันนี้ถือว่า
เนาะ
คนน่ะมีจังเฮานี่ก็ว่าเพิ่นดีเด้เก่งบางคนไม่มีความคิดอันนี้นะแต่ว่าแม่ก็คิดคือเก่งนะว่าเอ๊ะอาหารเนี่ย เพิ่นคิดได้จังใด ออกมาแล้วมันน่ากินมันแซ่บ
ใส่ปลาร้าใส่อย่างงี้เนาะ
แม่ว่า มันเลิศน่ะผู้เพิ่นเริ่มต้นความคิดน่ะแม่ก็คิดอยู่ได้ว่า เพิ่นไปเอา อันเพิ่นไปความคิดมาจากไสซั่นเด้ คือกันเด้เก่ง
เราก็บอกไม่ได้เนาะว่าต้นตอมันคืออะไรเนาะ
ดีเด้ล่ะ ที่เพิ่นก่อแรกเริ่มมานี่ คือเพิ่นดีล่ะ
เป็นอาชีพ
แม่น เพิ่นดีที่สุดล่ะ เพราะว่าเพิ่นนั่น อันนี้มาเนาะ
ต้องลองคิดลองถือมาขึ้นมา บ่มีข้อมูลบันทึกไว้
พอกินแล้วมาฝานบักหุ่งให้หน่อยเด้อ มันกรอบนะ
มันอะไรนะ
มันกรอบนะ ดังเคาะเคาะเคาะ นะคะ
อันนี้ก็เลยใช้งานได้เลยเนาะ ไปขโมยเข้ามานะทุกคน แม่ไปขโมยอันนี้มานะ
บ่แม่นขโมย แบบว่า คนขี้เหล้าเขาเอาไปกินเหล้าน่ะ
อ๋อ
ตอนเขาไปเล่นงานนะเก่ง ตอนเราไปเล่นงานแบบว่าเขาใส่เบียร์หรือใส่อิหยัง
เขาตั้งใจทิ้งแหละ
เออ เขาเอาถิ่ม แต่ว่าแม่มองเห็นว่ามันจะทำประโยชน์ได้ไง แม่ก็เลยเอาขึ้นรถมา เอาเลิศเด้อล่ะ มันเป็นพวกคนกินเหล้าเขาน่ะ เขาเอาใส่เบียร์ใส่น้ำแข็งมากินอย่างเงี้ย เขาขี้เหล้าเขาบ่สนใจดอกนี่ เขาเอาถิ่มน่ะ แต่ว่าเรามองเห็นว่ามันใช้ประโยชน์ได้ไง นี่ตัวแม่คืนมาเก่ง มื้อเช้าแม่ว่ามันสิตาย
เกือบได้ไปโรงพยาบาล
เออ อันคิดว่าใจหนึ่งใจสองอยู่ว่าพ่อปิดร้านว่าสิว่าอยู่มื้อเช้านี่ แต่พ่อแล้วพร้อมอยู่แล้ว แล้วว่าสิปิดนั่นน่ะ เพราะว่าแม่ย่างบ่ไหว แล้วก็หายาดมอิหยังมาให้ เอาน้ำเอาหยังมาให้แม่กินบ่ไหว ลุกไม่ได้เลยอะ
ไปกินเยอะไง
จะว่าเถอะเก่ง
กินทุเรียนเยอะ ต่อไปแม่ห้ามกินทุเรียนแล้ว ต่อไปส่งมาให้กินกินอย่างเดียว
เรียบร้อยแล้วค่ะ